เหมราช บทที่ 16 จามอนออกจากห้องประชุมพอดีในขณะที่โทรศัพท์บนโต๊ะทำงานเลขาของเขาดังขึ้นมิสเตอร์เจมส์โทรศัพท์ค่ะ ใคร คุณปีเตอร์โทรมาจากโรงพยาบาล คำว่าโรงพยาบาลทำให้จามอนดึงโทรศัพท์จากเลขามาทันที มีอะไรปีเตอร์ เกิดอุบัติเหตุกับอาปาอารองมาโรงพยาบาลได้ไหม เฮียเป็นอะไรแกดูแลพ่อยังไงกันวะ มาก่อนแล้วค่อยพูดกัน เออฉันจะไปเดี๋ยวนี้แล้วนี่บอกคุณริวหรือยัง อารองจัดการก็แล้วกัน จามอนวางโทรศัพท์หน้าตาค่อนข้างเครียดเมื่อออกคำสั่งว่า โทรกลับบ้านด่วนขอสายคุณลีเมฉันจะไปพูดในห้อง คังบดียืนตัวแข็งเมื่อแลเห็นประตูห้องนอนที่อยู่ติดกับห้องของปุรณินเปิดออกพร้อมด้วยหญิงสาวร่างโปร่งระหงก้าวออกมาโดยที่เขาไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัวเด็กหนุ่มยกมือปิดหน้าตัวสั่นเทา พี่วริยาไปเถอะอย่ามาหลอกผมเลย เขาอยากวิ่งหนีไปเสียจากที่นั้นแต่ลากขาไม่ออกข้างบนเงียบสนิทไม่มีใครอยู่เป็นเพื่อนเลยจนนิดเดียวทุกคนคงคิดว่าเขาเพลินอยู่ในห้องคอมพิวเตอร์แต่คังบดีอุตส่าห์เดินออกมานอกห้องด้วยหวังว่าบางที พี่ปีเตอร์ของเขาคงจะกลับมาแล้ว ปลวีเองก็ตกใจในตอนแรกหล่อนไม่คิดว่าจะได้พบเด็กหนุ่มร่างผอมบางใบหน้าสะสวยทว่าผิวพรรณซีดเซียวมิหนำซ้ำยังมีทีท่าตระหนกเหมือนแลเห็นสิ่งที่น่าหวาดกลัวหล่อนเหลียวมองข้างหลังด้วยความหวาดระแวงเช่นกันแต่เมื่อไม่พบเห็นสิ่งใดก็ค่อยถอนใจอย่างโล่งอก ปลวีเดินเข้ามาใกล้เกือบจะแตะแขนแต่ก็ยั้งเอาไว้ทัน คุณฉันเป็นคนนะทำไมต้องกลัวด้วย เขามองลอดนิ้วมือที่ปิดหน้าเอาไว้ ไม่ค่อยกลัวอย่างครั้งแรกที่เห็นแต่ยังไม่ไว้ใจอยู่ขังบดีถอยหลังกรูดทำให้ปลวีขมวดคิ้วท่าทางเช่นนั้นบอกความไม่สมบูรณ์ในจิตใจเขาคือเด็กในคราบผู้ใหญ่ ก็เข้าไปอยู่ในห้องนั้นทำไมใครอนุญาต ถ้าคนอื่นพูดประโยคนี้ปลวีอาจจะถือว่าเป็นการสบประมาทแต่เมื่อเป็นเขาปลวีจึงยิ้มอย่างใจเย็น ต้องมีคนอนุญาตสิคะไม่อย่างนั้นฉันจะกล้าเข้าไปอยู่หรือ แต่พี่ปีเตอร์ไม่เคยให้ใครอยู่ที่นั่นนอกจาก ใครคะหล่อนเลิกคิ้วจริงสินะเขาเอ่ยชื่อคนคนหนึ่งที่หล่อนฟังไม่ถนัด เมียพี่ปีเตอร์แล้วก็พี่แจน ปลวีชะงักใบหน้าเริ่มจะร้อนเผาเมียพี่ปีเตอร์ตายไปแล้วส่วนอีกคนจะเป็นคนเดียวกับที่ปุรณินพาไปโรงพยาบาลหรือไม่อย่างน่าสงสัยอยู่เหมือนกัน ใครหรือคะพี่แจน หล่อนถามได้เรื่อยคลายไม่สนใจมากมายสังเกตท่าทางเด็กหนุ่มเริ่มผ่อนคลายมากขึ้นเพราะเข้าใจแล้วว่าหล่อนเป็นมนุษย์มีเลือดเนื้อเช่นเดียวกับเขา หรือว่าจะเป็นคนเดียวกับที่ตามคุณปุรณินมาจากเรือ พี่ปีเตอร์ไม่ได้บอกอย่างนั้นพี่แจนเป็นแขกเป็นคนที่พี่เขาถูกใจถึงให้อยู่ห้องนั้นคุณเป็นใครหรือว่าเป็นเพื่อนพี่แจนมาเยี่ยมเขาหรือ ปลวีนิ่งเงียบเงียบเสียจนแทบได้ยินเสียงหัวใจเต้นเป็นคำว่าทำไมทำไม พี่แจนกลับมาแล้วใช่ไหมคงไม่ได้เป็นอะไรมากหรอกนะหมอฉีดยาให้เข็มเดียวแล้วก็หายกลับบ้านได้ เด็กหนุ่มเริ่มพูดมากขึ้นขณะที่ปลวียังคงยืนงง เวลาข้ามคืนเดียวแต่ผู้หญิงคนนั้นสร้างมิตรภาพได้มากมายเพียงนี้เทียวหรือไม่น่าเชื่อเลยรู้ไหมเมื่อเช้าพี่ปีเตอร์จะให้พี่แจนมากินอาหารเช้ากับเราแต่พี่เขาไม่สบายตัวร้อนจี๋เลยพี่ปีเตอร์ยังต้องเช็ดตัวให้ด้วยเช็ดให้เหมือนเด็กๆเลย ปลวียกมือห้ามใจสั่นระริกเมื่อรู้สึกว่าตนเองกำลังจะกลายเป็นผู้แพ้ ทั้งๆที่ยังไม่ได้ต่อสู้เลยด้วยซ้ำ คุณเป็นใครผมหรือ คังบดีชี้หน้าอกตัวเอง ผมเป็นน้องชายพี่ปีเตอร์เป็นลูกอาปาแม่ผมชื่อลีเม หญิงสาวยิ้มฝืดๆหล่อนน่าจะเดาได้เพราะท่าทางของเขาหลังจากหายตกใจแล้วดูมีอำนาจราวเป็นบุคคลสำคัญพูดโดยไม่แยแสว่าใครจะรู้สึกอย่างไรบ้าง ปาลวียื่นมือออกไปข้างหน้า ยินดีที่ได้รู้จัก คังบดียื่นมือของเขาออกมาบ้างมือเรียวบางอ่อนนุ่มเหมือนผู้หญิงท่าทางขลาดปนอายและเก้อพิกล คุณเป็นเพื่อนพี่แจนหรือ เดาผิดแล้วปาลวียกมือเสยผมให้เข้าที่ ขณะที่คังบดียกมือขยี้จมูกแต่เพื่อสูดความหอมที่ติดมากับมือของเขามากกว่า ฉันไม่เคยรู้จักคนที่คุณพูดถึงไม่ทราบด้วยซ้ำว่าคุณพูดถึงใคร อ้าวคุณไม่ได้มาจากเรือลำเดียวกับพี่แจนดอกหรือ ปาลวีสะอึกหล่อนควรจะเป็นคนที่ขึ้นบกมากับปุรณินมากกว่าที่จะเป็นผู้หญิงคนนั้น ใช่แต่เราไม่ได้เป็นเพื่อนกัน เจอกันก็ได้เป็นเพื่อนกันเองนั่นแหละ พูดอย่างผู้ใหญ่แต่อีกฝ่ายทำท่าคล้ายไม่ได้ยินในความรู้สึกของคังบดีเขาคิดว่าหล่อนก็สวยดีอยู่หรอกแต่ช่างเย็นชาจนดูเหมือนเป็นคนไว้ตัวอยู่สักหน่อย แต่คุณยังไม่ได้บอกเลยว่าใครอนุญาตให้เข้าไปใช้ในห้องนั้นถ้าพี่แจนกลับมาเขาจะไปอยู่ที่ไหนหรือว่าในตาคังบดีเป็นประกายเจิดจ้าพี่ปีเตอร์จะย้ายพี่แจนเข้าไปอยู่ห้องเดียวกับเขา คงไม่ใช่ปาลวีตอบทันที ผู้หญิงคนนั้นธรรมดาเกินไปสำหรับปุรณินเขาอาจทำทุกอย่างด้วยหน้าที่สุภาพบุรุษไม่มีอะไรมากไปกว่านั้นแน่นอน ทำไมล่ะ หน้าตาแสดงความผิดหวังจนกระทั่งปาลวีไม่อยากมองท่าทางเขาเข้าข้างผู้หญิงคนนั้นเต็มที่ ทั้งๆที่แม่ของเขาพูดให้กำลังใจหล่อนตั้งแต่วินาทีแรก ทำไมคุณถึงรู้ ฉันรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับคุณปุรณินฉันเป็นเลขาของเขา แต่คุณไม่รู้จักผมไม่รู้แม้แต่ว่าผมชื่ออะไรใช่ไหมล่ะ เด็กหนุ่มเชิดหน้าเล็กน้อยเพราะคิดว่าตัวชนะหากปาลวียิ้มน้อยๆปุรณินโทรหาน้องชายทุกเช้าทำไมหล่อนจะไม่รู้หากไม่คิดว่าเขาเป็นลูกชายแม่เลี้ยงที่ชื่อลีเมเท่านั้นคุณคังเคนเนตใช่ไหมคะ ขังบดีนิ่งเงียบปากเม้มเข้าหากันผู้หญิงคนนี้ทำท่าไม่ยอมเขาเลยหล่อนคงนึกว่าตัวเองดีพร้อมไปเสียทุกอย่างเพราะคนที่เป็นเลขาพี่ชายของเขาต้องเป็นคนที่ถูกคัดเลือกมาอย่างละเอียดถี่ถ้วนแล้วหล่อนถึงได้วางท่าสูงส่งราวกับเป็นเจ้าหญิงก็ไม่ปาน คุณไม่ปฏิเสธแสดงว่าใช่ หล่อนรุกอย่างเป็นต่อครั้นสังเกตเห็นเขาหน้าที่เริ่มบึ้งตึงปารวีจึงเปลี่ยนท่าทีใหม่เป็นอ่อนหวานขึ้น อันที่จริงฉันควรเดาได้ตั้งแต่แรกเพราะคนสำคัญสำหรับคุณปุรณินก็คงมีแต่น้องชายคนเดียวของเขาเท่านั้น คุณปุรณินมักจะพูดถึงคุณเสมอจนใครก็ตามที่รู้จักคุณปุรณินก็มักจะรู้จักน้องชายของเขาไปด้วย สีหน้าคังบดีคลายความบึ้งตึงเพียงเล็กน้อยถึงอย่างไรเขาก็รู้สึกไม่เป็นกันเองกับหล่อนอยู่ดีเด็กหนุ่มหันหลังกลับโดยไม่พูดว่าอะไรหากปารวีร้องเรียกเสียก่อน คุณคังเราจะเป็นเพื่อนกันได้ไหมคะฉันชื่อปารวีคุณแม่ของคุณอนุญาตให้ฉันอยู่ที่นี่ ปารวีจำเป็นต้องเอาใจเพราะรู้ถึงความสำคัญของเด็กหนุ่มผู้นี้มันช่างไม่ฉลาดเลยหากหล่อนไม่มีความสัมพันธ์ที่ดีกับเขาซึ่งอาจจะเป็นกระบอกเสียงให้ในภายภาคหน้า ขังบดีชะงักถึงอย่างไรคำว่าคุณแม่ก็ยังคงมีอิทธิพลต่อเขาอยู่เช่นเคย แม่ให้คุณอยู่ที่นี่และพี่แจนล่ะเขาจะไปอยู่ที่ไหน ลีเมเดินนำหน้าซกเตียงเห็นมาแต่ไกลทำให้ปารวีไม่ได้ตอบคำถามประโยคนั้นหล่อนยืนรอจนลีเมเข้ามาใกล้แล้วต่อว่าลูกชายทันที หายมาอยู่นี่เองทิ้งให้แม่ตามหายกใหญ่นึกว่าหนีไปไหนซะแล้ว ผมจะมีปัญญาไปไหนได้เขากล่าวอย่างหงุดหงิดไม่พอใจเลยที่ลีเมตำหนิต่อหน้าคนอื่น ว่าแต่แม่ตามหาผมทำไม จะมาบอกว่าแม่ไปข้างนอกไปโรงพยาบาลอารองกำลังแวะมารับ แม่ทิ้งเกียมไว้อยู่เป็นเพื่อนลูก ใครเป็นอะไรฮะชายหนุ่มหน้าตื่นหรือว่าพี่แจนมัวแต่คิดถึงคนอื่นนะเรา ลีเมค่อนขอดพ่อต่างหากเห็นว่าเกิดอุบัติเหตุแม่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเรื่องอะไร มองเลยไปที่ปลวีซึ่งยืนฟังอยู่เงียบๆพลางเอ่ยถามว่า รู้จักลูกชายฉันแล้วใช่ไหม ค่ะ ฉันต้องไปโรงพยาบาล กล่าวย้ำอีกครั้งพลางถอนใจ และเสี่ยเล็กก็คงจะยังไม่ได้กลับบ้านมาพบเธอเร็วนักเพราะเขาต้องอยู่ดูแลพ่อเธอกินข้าวคนเดียวได้ใช่ไหมอ๋ออาคังก็อยู่บ้านอาคังกินข้าวเป็นเพื่อนพี่เขานะลูก คุณลีเมคะถ้าจะกรุณาดิฉันขอตามไปด้วยเพราะว่าคุณปุรณินอาจมีอะไรให้ดิฉันรับใช้บ้างก็ได้ จะดีหรือ ลีเมชะงักเพราะเห็นเป็นเรื่องภายในครอบครัวไม่ต้องการให้คนนอกมายุ่งเกี่ยวแต่เมื่อนึกถึงคำพูดของแอนดรูน้องชายคนเดียวของหล่อนก็พยักหน้าง่ายๆ ก็ได้ ขอบคุณค่ะ ปารวียิ้มด้วยความดีใจดิฉันขอตัวไปหยิบกระเป๋าก่อน ฉันจะลงไปรอข้างล่างหวังว่าคงไม่ช้านักนะเพราะคุณจามอนจะเป็นคนมารับพวกเรา เมื่อปารวีหายเข้าห้องไปคังบดีหันมาทางมารดาเขาทันทีทำไมแม่ให้เขาอยู่ห้องนั้นล่ะ อ้าวก็เขาเป็นคนของพี่ชายเราไม่ใช่หรือนี่อาคังอย่าเพิ่งมาซักไซไล่เลียงอะไรกันตอนนี้เลยแม่ต้องรีบไปเดี๋ยวจะให้เกี๊ยมมาอยู่เป็นเพื่อน ลีเมออกเดินโดยมีลูกชายตามมาติดๆผมไม่รู้หรอกว่าเขาเป็นคนของใครแต่พี่ปีเตอร์ให้พี่แจนอยู่ห้องนั้นแล้วพี่แจนกลับมาจะไปอยู่ที่ไหนล่ะฮะ เรานะเราลีเมหันกลับมาอย่างเหลืออด เวลาอย่างนี้ยังมามูห่วงคนอื่นอยู่อีกใครเขาจะอยู่ที่ไหนก็ช่างเขาไปเธอไม่ต้องไปวุ่นวายหรือถ้าชอบแม่ขจารินมากแล้วก็ฉันจะให้ซกเตียงจัดห้องใหม่อยู่ใกล้ๆแกดีไหม ไม่ขัดข้อง คังบดีเล่นลิ้นเขารู้ดีว่ามารดาไม่เคยโกรธเขาเกินกว่า1 นาที ยังไงผมก็ชอบพี่แจนมากกว่าคนนั้น เขาบุ้ยปากไปทางทิศทางที่ปรวีจากไปลีเมแก้ให้ว่าเขาชื่อปรวี ผมไม่สน แล้วแม่แจนของแกล่ะไปสนเขาตั้งแต่เมื่อไหร่ซกเตียงอาคังรู้จักขจารินด้วยหรือ ผมไม่รู้จักเขาเด็กหนุ่มแผดเสียง แต่ผมชอบเขาเพราะพี่ปีเตอร์ชอบผมชอบทุกคนที่พี่ปีเตอร์ชอบเข้าใจไหมฮะ งั้นแกก็ต้องเกลียดฉันสิเพราะเจ้าปีเตอร์มันไม่ชอบฉันนี่ใช่ไหมซกเตียง ซกเตียงส่ายหน้าเวลาหน้าสิวหน้าขวานเช่นนี้ลีเมยังมีแก่ใจทะเลาะกับลูกอยู่อีก คุณก็รีบลงข้างล่างเถอะ หล่อนเร่งเมื่อมาถึงบันได ผมไม่เกลียดแม่หรอกเพราะยังไงแม่เป็นแม่ของผมคังบดีตามมาข้างล่างด้วยพลางพูดต่อ แต่คนนั้นเขาหยิ่งเขาโอ๋ยังไงก็ไม่รู้ แต่วันหนึ่งเขาอาจจะแต่งงานกับพี่ชายเราเธอต้องทำตัวดีกับเขาไว้บ้าง ทำไมฮะ เพราะอาคังแกหยุดซักแม่สักทีได้ไหมให้แม่หยุดสงบสงบหน่อยป่านนี้ไม่รู้ว่าพ่อเป็นยังไงบ้าง ผมจะไปดูพ่อกับแม่ อย่าเลยอยู่บ้านเถอะอากาศข้างนอกออกเย็นเดี๋ยวได้ไม่สบายไปอีกคนหนึ่งหรอก คังบดีพยักหน้ากับซกเตียงทันทีขอเสื้อหนาวตัวหนึ่งสิ จะไปจริงๆหรือคุณคังทำไมไม่ถามคุณแม่ดูก่อนพูดดังๆอยู่นี่ไงล่ะแม่ได้ยินแล้วใช่ไหมว่าผมขอติดรถไปด้วย ถ้าฉันบอกว่าไม่ล่ะ ผมจะให้เกียมหรือสงขับไปทำไมที่คนนั้นเขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับพ่อสักหน่อยเขายังไปได้ผมเป็นลูกแท้ๆลีเมและซกเตียงสบตากันเป็นที่รู้ดีกันว่าถ้าคังบดีดื้อขึ้นมาก็ไม่มีใครขัดเขาได้เหมือนกันในช่วงเวลานั้นปารวีตามมาสมทบด้วยทำให้ลีเมไม่อาจพูดอะไรมากไปกว่านั้นนอกจากพยักหน้า ตามใจ ฉันจะขึ้นไปหยิบเสื้อให้คุณคังรอประเดี๋ยวนะ ซกเตียงรีบกล่าวอย่างรู้หน้าที่หล่อนหายไปอย่างรวดเร็วเมื่อกลับมาอีกครั้งจามอนก็มาถึงพอดีเขาวิ่งตรงเข้ามาหาลีเมแต่ชะงักเมื่อเห็นสาวสวยแปลกหน้าอีกผู้หนึ่ง รู้จักกันเสียสิ ลีเมพูดเหนื่อยๆคุณปลวีนี่คือจามอนน้องชายเจ้าสัวเขามีศักดิ์เป็นอารองของปุรณิน เจมคนนี้คือเลขาของเสี่ยเล็กเขาจะไปกับเราด้วย และผมก็จะไปด้วยเหมือนกันคังบดียื่นหน้าเข้ามาบ้างทำให้จามอนซึ่งยกมือรับไหว้ปาลวีมีสีหน้ากลัดกลุ้มจนลืมให้ความสนใจแก่ปาลวี อาคังเราไม่ได้ไปเที่ยวกันนะ ผมทราบดีอารองแต่ผมอยากไปหาอาปาผมเป็นลูกจามอนอึ้งไปเพราะคำพูดประโยคนั้นในใจคิดว่า ไหนว่าปัญญาอ่อนไงวะบางทีพูดเก่งยิ่งกว่าคนดีๆซะอีก คุณริวเธอว่ายังไง ลีเมยักไหล จะไปว่าอะไรก็เขาบอกแล้วว่าเขาเป็นลูก ก็ตามใจตามใจขึ้นรถสิ เดี๋ยวให้สงขับไปข้างหลังทนเบียดกันเอาหน่อยก็แล้วกันจามอนเปิดประตูตอนหลังให้สตรีทั้งสองและหลานชายพอคังบดีเดินผ่านเขาก็อดพูดไม่ได้ ทำไมไม่เอาผ้าพันคอไปด้วยประเดี๋ยวก็ได้เป็นหวัดอีกหรอก ผมร้อนจะตายอยู่แล้วอารองซกเตียงหยิบเสื้ออะไรมาให้ก็ไม่รู้หนาอย่างกับเสื้อเล่นสกีถ้าไม่กลัวแม่ว่าแล้วก็ผมไม่ใส่หรอก ดีแล้วที่ยังกลัวแม่ จามอนหัวเราะในลำคอเพราะแม่เขารักและหวังดีกับนายจนไม่มีเวลาไปคิดถึงเรื่องอื่นๆเลยนายน่าจะภูมิใจให้มากๆจามอนเปิดประตูนั่งหน้าคู่กับคนขับโดยไม่พูดว่าอะไรอีกปลวีลอบชำเลืองดูลีเมเห็นสายตาหล่อนยามมองจามอนมีแววประหลาดที่ทำให้ปลวีสะดุดใจ อย่างคำพูดของจามอนนั่นอีกบอกความประชดประชันอย่างโจ่งแจ้งทีเดียว ปุรณินยังคงเดินกลับไปกลับมาหน้าห้องพยาบาลใบหน้าแม้จะสงบเฉยแต่แววตาไหวหวั่นเมื่อแลเห็นหมอและพยาบาลวิ่งเข้าวิ่งออกห้องที่อปาถูกเข็นเข้าไปเป็นว่าเล่นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นรวดเร็วราวกับฝันไปเขาไม่เคยนึกว่าตัวเองจะวิ่งได้เร็วเช่นนี้ในชีวิตแต่อย่างนั้นก็ยังไม่ทันเพราะเมื่อเขาไปถึงเจ้าสัวนอนสลบสลายอยู่บนพื้นถนนเก้าอี้เข็นทับอยู่บนตัว น้ำอุ่นแผ่ซ่านรอบดวงตาเขาโกรธตัวเองที่ทำอะไรไม่ได้นอกจากดึงรถเข็นเหวี่ยงออกไปให้พ้นร่างเจ้าสัวพร้อมกับตะโกนก้องเหมือนคนเสียสติ ช่วยด้วยตามหมอด้วยช่วยด้วย ในยามพลบค่ำอากาศขมุกขมัว ถนนหน้าโรงพยาบาลเป็นทางให้รถเดินทางเดียวจึงไม่ค่อยมีคนพลุกพล่านมีรถบางคันจอดห่างจากไปคนลงมายืนดูแต่ก็ไม่ได้ช่วยเหลือแต่อย่างใดปุรณินไม่ยอมรอใครอีกแล้วเขาช้อนร่างเจ้าสัวไว้ในอ้อมแขนด้วยพละกำลังทั้งหมดที่มีอยู่และวิ่งย้อนกลับมาทางเดิม อย่าเป็นอะไรนะอาปาผมไม่ยอมให้อาปาเป็นอะไรแน่ผมจะพาอาปาไปหาหมอเดี๋ยวนี้แข็งใจนะครับ เขาวิ่งผ่านล็อบบี้ที่มีคนไข้นั่งรอเป็นแถวเลี้ยวเข้าห้องฉุกเฉินโดยไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยมีหมอที่เข้าเวรและบุรุษพยาบาลมารับช่วงต่อจากเขาพยาบาลวัยกลางคนคนหนึ่งเอื้อมมือมาฉุดแขนเขาเอาไว้ ใจเย็นๆคุณในนั้นคุณเข้าไปไม่ได้ เขาถอยออกมานั่งเก้าอี้อย่างอ่อนแรงสารรูปในตอนนั้นคงดูไม่ได้โดยเฉพาะเมื่อหยิบโทรศัพท์มือถือปุรณินเห็นแขนเสื้อของเขาเปื้อนเลือดสดๆอปา ดร.สไตน์ผมปีเตอร์ครับหมอมาที่โรงพยาบาลด่วนได้ไหมพ่อผมประสบอุบัติเหตุเดี๋ยวนี้เองครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงหมอมานะครับผมจะรอ เขาโทรบอกจามอนเป็นคนต่อมาแต่นายแพทย์สไตน์มาถึงก่อนเพราะบ้านอยู่ใกล้โรงพยาบาลเขาตบไหล่ปุรณินเบาๆด้วยความเห็นใจก่อนหายเข้าไปในห้องพยาบาลเป็นเวลานานเมื่อออกมาอีกครั้งสีหน้าหมอมีแววกังวล เราต้องผ่าตัดด่วน หมออธิบายคร่าวๆซึ่งมันผ่านหูโดยที่เขาจับเนื้อความสิ่งใดไม่ได้เลย อนุญาตไหมปีเตอร์